เราก็เข้าใจว่ากูต้องมีหูทิพย์แน่ <laughs> ได้ยินเสียงเทวดาคุยกัน เสียงจ้าแจ้จ้าแจ้ก็เดินหาอีก ไปทางต้นเสียง ก็ไม่เห็นใครเห็นไอ้กบนั่งอยู่คนเดียวทีเนี้ย พอเราเดินไปใกล้มันมันก็หยุดพูด <laughs> นั่งเฉยอยู่ พอเราหันหลังกลับมาสักพักคุยกันอีกแหละ มีทั้งเสียงผู้หญิงเสียงเด็ก แล้วก็เสียงผู้ใหญ่ด้วย พูดกันคุยเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็กลับไปแอบดูโอ้ไอ้กบโก้กูนึกว่ากูมีหูทิพย์มันคุยของมันคนเดียวสามเสียง แล้วทีนี้ไอ้เสียงเนี่ยสั่งด้วยนะ สั่งชวนไปเที่ยวป่า ไปเที่ยวป่า ไอ้กบเนี่ยก็ตามไป ไปเที่ยวป่า ไปเกือบ8 วัน เขาไปตามเจอ ไม่กินข้าวนะกินใบไม้เมื่อ 2 ปีที่แล้วน่ะ ไป16 วัน ไอ้เสียงนี่สั่งไป